สวัสดีค่ะ Play to Learn Channel วันนี้มีกิจกรรมลูกโป่งน้อยลอยลมมาให้ทำกันค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Play to Learn Channel ของเราด้วยนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอ ตรงวิดีโอ Playlist มีกิจกรรมสนุกๆมากมายรออยู่ อย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะ เด็กๆคงอยากทำกิจกรรมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม พร้อมๆกับพี่บดินทร์และน้องเดวากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มัมมี่ฟูฟิลมีกิจกรรมลูกโป่งน้อยลอยลมมาให้ทำกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ
ไม่รอด
หลอดครับ
เรามีหลอดกาแฟ ลองนับดูซิ หลอดกาแฟต้องใช้กี่อันครับ
อืม
ดึงออกมาเลยครับ
หนึ่ง
ส
สอ
อง
ง
สาม สี
สี่่
ห้า ห
หก
ก เจ็ด
มีหลอดกาแฟอยู่เจ็ดอันใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วมีอุปกรณ์อะไรอีกบ้างครับ
กรรไกรครับ
ครับ
ไฟ
แล้วก็อะไรอีกครับ
ลูกโป่งครับ
ลูกโป่ง แล้วก็
จอด
เทปครับ
เทป อันนี้เป็นเทปกาวสองหน้าเนาะ ของพี่บดินทร์เป็นเทปกาวสองหน้าแบบบาง อ่ะแล้วของเดวาล่ะคะ
รอเทป
ของเดวาก็เป็นเทปสีใช่ไหมครับ
เทปสีแดงบอกค่ะ
อ่า เทปสีเรนโบว์เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
มาค่ะ
อ่า ถ้าพร้อมกันแล้วเป่าลูกโป่งกันก่อนเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาตัดหลอดกาแฟกันก่อนนะคะ ตัดหลอดกาแฟทั้งหมด หก ชิ้น ยาวชิ้นละ สามจุดห้า จากข้องอนะคะ อ่า ตัดตรงที่มาร์กไว้เลยนะคะ
ครับ
อืมตื่นเต้น
อ่า เอางั้นมาตัดเลย
ไว้นี่ของพี่ตัดไปแล้วเอาไว้ลุงตัดอ้าย
เสร็จแล้วเราจะนำกาวสองหน้ามาพันรอบปลายหลอดกาแฟที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ
นี่เป็นอะไร
เสร็จแล้วครับ
ที่
จากนั้นติดหลอดกาแฟกับเทป นำหลอดกาแฟอันยาวมาวาง แล้วพันรอบปลายหลอดกาแฟเลยค่ะ
ร้อน ร้อน แล้วป่านมามาเป็นกัน
เสร็จแล้วกางปลายหลอดออกมานะคะ
ก็
น้องเนวาเสร็จหรือยังคะ
แล้วก็ เจียว
อ่า เดี๋ยวงองอหลอดอันยาวๆ อ้าว เอาลูกโป่งมาวางแล้วเป่าได้เลย
หมดเวลาของกิจกรรมนี้แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆลองไปทำกิจกรรมนี้ดูนะคะ แล้วพบกันกับกิจกรรมสนุกๆในตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ.